รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอบภูมิภาควันนี้พบกับผมพุทธินันท์จันมาครับ ที่อยู่ข้างๆผมนะครับ นี่คือรังชันโรงครับ ชันโรงเนี่ยเป็นเจ้า สัตว์ตัวจิ๋วนะครับที่มีประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับผมจะนำท่านผู้ชมมาทำความรู้จักเกี่ยวกับชันโรงให้มากขึ้นที่จังหวัดตราดครับ ซึ่งเขามีการอนุรักษ์ มีการนำชันโรงเนี่ยไปต่อยอดใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมา เจาะลึก ในเรื่องของคุณประโยชน์ของชันโรงและการใช้ประโยชน์จากเขากันครับ ชันโรงหรือผึ้งจิ๋วเป็นแมลงสังคมขนาดเล็ก มีพฤติกรรมการเก็บน้ำหวานจากดอกไม้และละอองเกสรของพืช มาใช้เป็นอาหารเช่นเดียวกับผึ้งครับ ชันโรงนั้นมีการแพร่กระจายอยู่ในเขตร้อนและเขตกึ่งร้อนเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันมีการสำรวจและรายงานการค้นพบชนิดชันโรงมากกว่า 400 ชนิดใน 50 สกุลทั่วโลก โดยในประเทศไทยครับมีการรายงานพบชันโรง 39 ชนิด แต่ละชนิดพบมีการกระจายตัวอยู่ต่างกันในแต่ละพื้นที่ ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งอาหาร สภาพแวดล้อม อุณหภูมิ และระดับความสูงของพื้นที่อาศัยจากระดับน้ำทะเล สำหรับชันโรงที่สามารถเลี้ยงในรังและก็ให้ผลผลิตมี 4 ชนิดด้วยกันครับ คือชันโรงขนเงิน ชันโรงถ้วยดำ ชันโรงปากแตรสั้น และชันโรงปากแตรยาว โดยชันโรงทั้ง 4 ชนิดนะครับก็มีลักษณะตัวนั้นคล้ายกัน ชันโรงช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตพืชเศรษฐกิจต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะชันโรงนั้นมีพฤติกรรมการเก็บเกสรดอกไม้80%และเก็บน้ำหวาน20%เท่านั้นครับ แต่ในขณะที่ผึ้งนั้น มีอัตราส่วนในการเก็บดอกไม้และน้ำหวาน50%เท่ากันครับ และนอกจากนี้ชันโรงครับยังมีความมั่นคงในการตอมดอกไม้อย่างสม่ำเสมอ นิสัยของชันโรงในการตอมดอกไม้ก็คือไม่เลือกประเภทหรือชนิดของดอกไม้ครับ
คือชันโรงเนี่ยเป็นผึ้งชนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่า ผึ้งชนิดนี้ไม่มีเหล็กในนะแล้วก็ไม่มีต่อมพิษนะคือภาษาอังกฤษเรียกชันโรงว่า stingless bee นะครับ นี่ความสำคัญของชันโรงที่อยู่กับ ตามธรรมชาติคือในเรื่องของการผสมเกสรนะฮะ ปัจจุบันนี้นะครับ จากรายงานการวิจัยของทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยนะครับเรื่องของชันโรงเนี่ย มีสรรพคุณ ในเรื่องของน้ำผึ้งของเขามีสรรพคุณทางยาที่ดีมากนะครับส่วนเรื่องของการผสมเกสรเนี่ย ทั้งโลกเนี่ยตอนนี้ผึ้งลดลง49%ก็เราก็จำเป็นจะต้อง มาอนุรักษ์ชันโรงเพื่อเตรียมมาไว้ผสมเกสร คือชันโรงเนี่ยด้วยความที่เขาตัวเล็ก นะครับเขาตัวเล็กแล้วพฤติกรรมในการที่จะไปตอมเกสรดอกไม้เนี่ย เขาจะตอมแล้วตอมอีกตอมแล้วตอมอีกในขณะที่ ผึ้งจะเลือกตอมดอกไม้ เป็นบางชนิด และผึ้งเนี่ยจะไม่ตอมดอกไม้ซ้ำแต่ชันโรงเนี่ยเขาตอมซ้ำนะครับตอมซ้ำทุกวันนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในการติดผล โดยใช้ชันโรง จะดีกว่า ส่วนในเรื่องของการใช้คนผสมเกสรเนี่ย ต้นทุนการผลิตต้นทุนสูงนะครับแล้วก็มีความอันตรายนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุ ตกต้นไม้อะไรบ้างอย่างเงี้ยครับนะ คือในส่วนของการผสมเกสรชันโรงเนี่ย ก็สามารถจะผสมเกสรได้ตั้งแต่สมุนไพร ไม้ผล แล้วก็พืชผักผลไม้อย่างเงี้ยได้หมดครับเพราะว่าเขาตอมเกสรทุกดอก และรัศมีการทำการของเขาเนี่ย ก็ประมาณ300 เมตรเท่านั้นเองนะครับเราสามารถที่จะ ควบคุมรัศมีการ ผสมเกสรของเขาได้นะ
จังหวัดตราดโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดครับก็ได้ส่งเสริมการนำชันโรงมาช่วยในการทำการเกษตรด้านการผสมเกสรเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรด้วยการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้จังหวัดตราดนั้นเดินไปสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องชันโรงและก็ผึ้ง โดยเฉพาะเลยนะครับแบบครบวงจรเลย เนื่องจากการเลี้ยงชันโรงในอนาคตนะครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดมองว่าจะเป็นอาชีพทางเลือกอีกหนึ่งอาชีพให้กับเกษตรกรที่สามารถจะสร้างรายได้ทำให้เกษตรกรนั้นมีคุณภาพชีวิตรวมถึงมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นเพราะว่าการเลี้ยงชันโรงนั้นต้องอาศัยทรัพยากรป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพด้วยนอกจากนี้อาชีพทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชไม้ผลพืชไร่ ก็สามารถเลี้ยงชันโรงให้อยู่ร่วมกับพืชเศรษฐกิจเหล่านี้ได้ เพราะว่าชันโรงนั้นจะเป็นตัวแพร่กระจายเกสรพืชทำให้มีผลผลิตที่มีปริมาณและก็คุณภาพนะเพิ่มขึ้นครับ รวมถึงทำให้มีแนวโน้มในการใช้สารเคมีทางการเกษตรลดลง นอกจากนี้น้ำผึ้งจากชันโรงนะครับ ยังสามารถนำไปจำหน่ายได้ในราคาที่สูงด้วย ตรงนี้เองครับก่อให้เกิดรายได้กับเกษตรกร แล้วก็เกิดอาชีพการเลี้ยงชันโรงที่ยั่งยืน เพื่อยกระดับการผลิตไม้ผลหรือพืชเศรษฐกิจของจังหวัดตราดครับ
จังหวัดตราด เราใช้การเลี้ยงผึ้งชันโรงเพื่อช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตพืช และก็นำมาวาง ชันโรงดียังไง เลี้ยง โดยใช้ระบบใหม่ ไม่ทำร้ายชีวิตเขา ใช้ต่อใช้ดึงจากธรรมชาติเข้าสู่รังต่อรัง สร้างสิ่งแวดล้อมดีๆฉะนั้นคนที่เลี้ยงผึ้งชันโรงเป็นดัชนีชี้วัดการใช้ปัจจัยการผลิตคุณต้องคำนึง ทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์ พืชแมลง ก็มีความหมาย ฉะนั้นภายใต้สิ่งแวดล้อมดีชีววิทยาของพืชประมงปศุสัตว์มันเกื้อกูลกันหมดเลย พึ่งพาซึ่งกันและกัน ทำให้โอกาสสิ่งนี้ ให้เราก็มาเริ่มจากการเลี้ยงผึ้งชันโรงเพื่อช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตพืชทางการเกษตร ที่นี่จังหวัดตราด ผมอยากบูรณาการกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหรือองค์กรการกุศลต่างๆ เพื่อสร้างให้ประเทศไทย มีจุดเรียนรู้เรื่องการขยายผึ้งชันโรง อย่างมีนัยยะสำคัญ คืออยากรู้อยากเห็นอยากเป็นมาที่นี่ แล้วขยายผลต่อไปพัฒนาไปสู่ช่วงระยะการบานของดอก เราก็จะใช้ผึ้งชันโรงเนี่ยช่วยผสมเกสรทำให้การติดผลสมบูรณ์น้ำหนักดีความหวานรูปทรง ตรงมั่นเลย แต่ที่แน่ๆคือ เกษตรอินทรีย์ต้องมีผึ้ง ชัดเจนมากตรงนี้ เราอยากตอบโจทย์เราอยากสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภค ยกระดับการผลิตผลไม้ตราดให้พังงาดสู่สากล โดยใช้ผึ้งชันโรง ช่วยเพิ่มผลผลิต แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็น่าจะตอบโจทย์ชัดเจนนี่คือสิ่งที่เราอยากคาดหวัง
สำหรับการเลี้ยงชันโรงครับอาจจะกล่าวได้เลยนะครับว่าเป็นหนึ่งในการตอบสนองการทำเกษตรตามโมเดล BCG อีกแนวทางหนึ่งด้วย ซึ่งมีการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวครับ โดย BCG เนี่ยนะครับว่ากันไปแล้วก็คือโมเดลทางเศรษฐกิจใหม่ คือการนำเอาเทคโนโลยี นวัตกรรม แล้วก็วิทยาศาสตร์ เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนประเทศ ให้พัฒนาต่อยอดทิศทางแบบก้าวกระโดดเลยครับ และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการพัฒนาแบบองค์รวม โดยที่เน้นการสร้างเศรษฐกิจรูปแบบ 3 มิติ ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ และในขณะเดียวกันก็จะเป็นการสอดรับแนวทางในการขับเคลื่อนของจังหวัดตราดที่จะเป็น Green City ด้วย
BCG คือการ ผลิต เกษตรอย่างปลอดภัย เพื่อสร้างคุณภาพชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในภาคเกษตร คำนึง ถึง คุณภาพชีวิตที่ดีฉะนั้นมันเกี่ยวโยงไปถึง สุดท้ายคือสิ่งแวดล้อมไม่ว่าการจะใช้นวัตกรรมการนำสิ่งที่เหลือใช้ภาคเกษตรนำมาใช้การนำเทคโนโลยีมาต่อยอด จะทำให้ คนพื้นที่สินค้าทำจริงต่อเนื่องยั่งยืน เช่นปัจจุบันเขาเน้นถึงไปการสร้าง เครดิตคาร์บอน นั้นวันนี้นโยบายรัฐบาล ก้าวไปสู่การใช้คำว่า BCG เพื่อสร้างให้โลกรู้ว่าสินค้าทุกชนิด ที่เราผลิตเราใส่ใจตั้งแต่การผลิต ซึ่งมันตั้งแต่ ทุกกิจกรรมที่ผลิต ภายใต้ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดี เริ่มจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเอาเข้ามาสู่ระบบเวลาไปวางขายเขาจะตอบมาว่าการผลิตเป็นยังไงเขาเรียกว่าสตอรี่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ยืนยันที่นี่
ธนาคารผึ้งชันโรงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับก็เกิดจากการที่เกษตรกรนั้นได้ชันโรงมาจากภาครัฐแล้วนะครับได้รับแจกไปแล้วเกษตรกรก็ไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควรนะครับทางผู้ก่อตั้งธนาคารนะครับก็อยากที่จะ ขอรับชันโรงกลับมาดูแลรักษา แต่เมื่อชันโรง ไปอยู่ในสวนนะครับคือพี่น้องเกษตรกรเอาไปวางไว้ตามสวนนะฮะ กลับกลายเป็นว่าเจ้าชันโรงเนี่ยสามารถช่วยแบ่งเบา แรงงานคนได้ ในช่วงของการปัดดอกผสมเกสรครับ จึงกลายเป็นความต้องการของเกษตรกรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นธนาคารผึ้งชันโรงนะครับในอนาคตก็จะเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับชันโรงหรือผึ้ง รวมทั้งแมลงที่ช่วยผสมเกสรชนิดต่างๆตามที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดนั้นตั้งใจเอาไว้ แล้วก็มีเป้าหมายนะครับที่จะสร้างการเกษตรที่มีคุณภาพปลอดสารพิษเพราะว่าชันโรงผึ้งและก็แมลงต่างๆโดยพฤติกรรมนะครับเขาจะชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายทางชีวภาพอากาศดีไม่มีมลพิษปลอดสารเคมี แล้วก็ทางธนาคารนะครับยังมีการวางแผนที่จะเพิ่มจำนวนชันโรงในพื้นที่จังหวัดตราดต่อไปด้วย ซึ่งเมื่อจำนวนชันโรงเพิ่มมากขึ้น ก็จะไปส่งผลในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในการผสมเกสรตามสวนผลไม้ต่างๆ จากนั้นครับก็จะเชื่อมโยงไปสู่ผลผลิตนะครับที่มีคุณภาพต่อไป ส่วนในเรื่องของสายพันธุ์ชันโรงทางธนาคารผึ้งและชันโรงของจังหวัดตราดก็จะเน้นเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่หรือเป็นสายพันธุ์เฉพาะถิ่นนะครับ แล้วนำนวัตกรรมนั้น มาช่วยในการเลี้ยงชันโรงสายพันธุ์เฉพาะถิ่นนั้น ด้วยการออกแบบรังให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิตของชันโรงแล้วก็อำนวยความสะดวกในการสังเกตการภายในโรงของชันโรงครับ สังเกตการเพื่ออะไรเพื่อที่จะต่อยอดเรื่องของการเก็บน้ำผึ้งชันโรงออกไปจำหน่าย ซึ่งตรงนี้ครับจะทำให้รังนั้นลดความสูญเสีย ระหว่างการขนย้ายรัง หรือว่าการขยายรัง หรือว่าการเก็บผลผลิตเก็บน้ำผึ้งนั่นเอง เก็บน้ำชันโรงนั่นเองครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมในการผลิตรังชันโรงรูปแบบใหม่ที่สามารถต่อยอดและขยายผลไปสู่งานวิจัยที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตได้ด้วยครับ
คือธนาคารผึ้งชันโรงเดิมทีเนี่ยครั้งแรกที่เราตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณเดือนกันยาปี 65 นะครับ เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราเห็นว่า มีคนที่ไม่รู้จัก ชันโรงเยอะ นะครับแล้วก็ คนที่ได้ชันโรงไปเนี่ย นะครับ จากการที่ทางราชการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้ชันโรงเป็นกล่องๆไปเพื่อไปผสมเกสรในสวนนะครับ เราเห็นว่า พอ ทุเรียนราคาแพงขึ้นเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะต้องใช้ความแม่นยำ ในการผสมเกสรใช้แปรงปัดดอกผสมเกสรแทนชันโรง ก็เอาชันโรงไปวางทิ้งวางขว้างไว้ นะครับชันโรงที่แจกไปเนี่ยก็จะ ตายนะ เราก็เลยเกิดแนวคิดว่าเราจะ รวบรวมชันโรงที่คนไม่ต้องการเนี่ยมาฝากไว้ที่ธนาคาร นะครับฝากไว้ที่ธนาคารคือเรามีพื้นที่ตรงนี้ประมาณสัก30 ไร่เนี่ยนะครับที่ แล้วก็พื้นที่แวดล้อมซึ่งเป็นธรรมชาติพี่น้อง ก็จะเอาใครไม่ต้องการชันโรงแล้วให้มาฝากกับเรา แล้วก็ในเรื่องของการให้ความรู้ คือธนาคารเนี่ยทำสองหลักใหญ่ๆคือ รับฝากกับให้ความรู้ที่นี่เราจะใช้หลักของการ ใช้พื้นที่ที่เขาอยู่เดิมนะ คือชันโรงในการเลี้ยงชันโรงแบบนวัตกรรมใหม่ของเราเนี่ย เราจะไม่ไปเอาพันธุ์จากที่อื่น แต่เราใช้พันธุ์ที่มีอยู่ตามบ้านเนี่ยนะคือเราสังเกตว่ามีรูเข้าออกตาม ซอกฝาบ้านเสาบ้านเนี่ยเราก็ เลี้ยงเขาตรงนั้นแหละครับ จะเป็นตึกจะเป็นโรงเรียนจะเป็นวัดอย่างนี้ก็ได้หมดนะ
ใช่เลยอันนี้เป็นทางเลือกใหม่ วันนี้ถึงเราไม่นิ่งดูดายไม่ว่าใครสนใจ เราจะถ่ายทอดความรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเน้น learning by doing เรียนด้วยการปฏิบัติจริง สั้นกระชับง่ายแต่ใช้คำว่า คนพื้นที่สินค้าทำจริงต่อเนื่องยั่งยืนเช่นบ้านนี้มีชันโรงแล้วจะทำไงเพื่อจะถอยออกมาการที่มันอยู่ในเสาโรมันก็ดีใน สิ่งที่คิดว่าเราจะไป รื้อมันยาก ใช้วิธีการใหม่ สายยางหนึ่งอันกับหนึ่งรัง แล้วก็มาปรับให้เขาเก็บน้ำหวานออกมา แล้วก็นอกนั้นอยากรณรงค์ไปถึงคนที่ปลูกผัก อินทรีย์ โดยเฉพาะพืชตระกูลแตงใช้แมลงตอมให้หน่อย แล้วท่านขายทำสิ่งนี้ไป โดยที่ผลผลิตไม่มีปนเปื้อนสารพิษผมถือว่าเป็นทำบุญให้เพื่อนร่วมโลก ที่นี่ ธนาคารผึ้งชันโรง7 สาขาเราจะพัฒนาไปเป็น สมาคมคนเลี้ยงผึ้งภาคตะวันออก ผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงผึ้งชันโรงและการแปรรูป4ตัวนี้ ยืนยันกำลังยื่นจดทะเบียนเอาพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงผึ้งชันโรง มาสร้างองค์ความรู้และเอาเชิญนักวิจัยมาศึกษาทดสอบวิจัยส่งเสริมพัฒนาสู่ประชาชนในพื้นที่กับคนทำจริงๆแต่ที่หนีไม่ได้คือ pollinator ผู้ช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตพืชทางการเกษตรมันก็เกี่ยวข้องกับคำว่าลดต้นทุนเราเพิ่มผลผลิต ชัดเจนครับ ภายใต้แบรนด์ที่เรา กำลังสนองนโยบายรัฐบาลคือ BCG ทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้สิ่งแวดล้อม ทั้งผู้ผลิตทั้งผู้บริโภค รักสุขภาพไปด้วยกัน
การเลี้ยงชันโรงในปัจจุบันที่จังหวัดตราดนะครับ นอกจากวัตถุประสงค์ทางการเกษตรแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับที่เขาดำเนินการมาในเรื่องของงานวิจัยไกลๆนะครับ ก็คือ ในเรื่องของทางการแพทย์ครับ เขาบอกว่าชันโรงครับจะสามารถช่วยผ่อนคลายความเครียดในลักษณะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องตรงนี้ครับจึงนำมาสู่การออกแบบรังของชันโรงที่สามารถมองเห็นภายในรังของชันโรง เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้ชื่นชมวิถีชีวิตของชันโรง ระหว่างที่เขาอาศัย ระหว่างที่เขาดำเนินชีวิต ระหว่างที่เขาผสมเกสรนะครับ รวมถึงเวลาชันโรงบินเข้าออกรังนะฮะเราก็จะเห็นนะครับ และก็ยังสามารถพกพารังชันโรงเนี่ยไปยังสถานที่ต่างๆได้ด้วยเวลาเราเดินทางไปไหนต่อไหนนะครับ ก็เนี่ยถือรังชันโรงไปเลย ถือว่าเหมือนกับพกสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นการต่อยอดเพิ่มประโยชน์ของชันโรงนะครับ ในอนาคตอย่างที่ผมบอกก็คือในเรื่องของทางด้านการแพทย์นั่นเองครับ
คือตอนนี้ที่เรา ได้ทดลอง เรากำลังใช้ ชันโรง ลักษณะเหมือนกับสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนกับเรา คือเราออกแบบรังให้สามารถจะดูแลดูพฤติกรรมการเข้าออกของเขา กลางคืนสามารถดูการทำงานของนางพญาได้นะเพราะฉะนั้น การเลี้ยงชันโรงแบบใหม่เนี่ยแบบนวัตกรรมใหม่เนี่ยเราสามารถจะ ใช้ชันโรงเนี่ยมาดูแล สภาพจิตใจของเรา ในเรื่องของการทำให้เกิดการผ่อนคลาย เราได้มีการออกแบบรังชันโรงแบบใหม่ที่สามารถหิ้ว ไปได้แล้วก็เอามาวางในตำแหน่งที่ เราตอนเช้ามาเราอยากจะ ชมการบินของเขาชมการ ผสมเกสรของเขาเนี่ยเราสามารถนั่งดูได้ นะอันนี้จะเป็นเรื่องมิติใหม่ที่เรากำลังทำอยู่นะครับ นอกจากการผสมเกสรได้จากการน้ำผึ้ง ได้จากการนอกจากการรับจ้างผสมเกสรแล้วเนี่ยเรื่องของชันโรงบำบัด ตอนนี้ที่นี่กำลังศึกษาอยู่ครับ
ชันโรงถือว่าเป็นทางออกและทางเลือกของเกษตรกรไทยนะครับในทุกพื้นที่เลย เนื่องจากศักยภาพในการช่วยผสมเกสรให้พืชผักผลไม้ สมุนไพรต่างๆ หรือว่าพืชเศรษฐกิจทั้งหมดนั่นเองครับ แล้วก็เป็นกระบวนการจากธรรมชาติที่ไม่มีการปรุงแต่ง สารเคมีใด ๆ เลย นอกจากนี้ชันโรงยังสามารถช่วยลดกำลังแรงงานที่จำเป็นต้องใช้ในขั้นตอนต่างๆ ที่เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ผสมเกสร ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนในการทำการเกษตรไปในตัวด้วย ซึ่งไปสอดคล้องกับนโยบายในเรื่องของ BCG ของประเทศไทย
ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยชันโรงเนี่ยมีความสำคัญมากในเรื่องของการผสมเกสร และในส่วนที่ไม่ใช่เกษตรกรเนี่ยนะครับที่มีรังชันโรงอยู่ที่บ้าน นะครับตามซอกฝาบ้าน เนี่ย ถึงแม้เราจะไม่ได้ทำการเกษตรแต่ให้เรา อนุรักษ์ชันโรงไว้โดยการเลี้ยงแบบนวัตกรรมใหม่นะครับออกแบบกล่องให้สวยงาม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอาชันโรงของเราเนี่ยไปช่วยภาคเกษตรในการผสมเกสรได้เพราะว่าปริมาณชันโรง ในพื้นที่เนี่ย มีไม่พอครับต้องอาศัยความรู้แล้วก็ความร่วมมือกันนะในการที่จะเอาชันโรงมาช่วยกันนะ ถ้าลำพังคนเดียวจะมีชันโรงเป็น100 ลัง200 ลังเนี่ยเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเราก็ฝากว่า ชันโรงที่อยู่ตามบ้าน เอามาเลี้ยงใส่กล่องแล้วเอามาช่วยพี่น้องเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรเองก็ แทนที่จะต้องไปเช่าแมลงผสมเกสรเราก็สามารถจะ ให้พี่น้องที่ไม่ได้มีสวนเนี่ยมาช่วยเราได้ นะครับเอาชันโรงมาช่วยเรา ครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรถ้า ท่านมีชันโรงอยู่กับบ้าน ศัตรูของชันโรงปัจจุบันคือ ยาที่ฉีดพ่นง่ายๆท่านจะฉีดจะฆ่าจะบ่นมัน เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ภายในรังชันโรงแต่ละรัง มีเกสรมีน้ำหวานแล้วถ้าชันโรงอยู่รอบบ้านท่าน แสดงว่าบ้านท่านสิ่งแวดล้อมดี อากาศดี อาหารดี ผึ้งถึงมาอยู่อาศัยด้วยถ้าท่านอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดสำนักงานเกษตรอำเภอหรือกศน.จังหวัดตราดหรือส่วนราชการหรือที่นี่ ธนาคารผึ้งชันโรงสาขาเขาสมิงจริงใจ มอบสิ่งดีๆให้ทุกท่าน ท่านอยากได้ความรู้เชิญนะครับมาดูงานที่นี่ได้ตลอด
ชันโรงนะครับบอกได้เลยว่าให้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเป็นการแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับก็คือพี่น้องเกษตรกรให้ที่อยู่ที่อาศัย ให้กับเขาอย่างปลอดภัยในขณะเดียวกันนะครับ เขาก็จะให้ผลผลิตที่มีคุณภาพในการติดดอกออกผลให้กับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องผลผลิตนะครับแต่สิ่งที่ได้ประโยชน์จริงๆเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของผู้บริโภคครับ ผู้บริโภคก็จะได้บริโภค ผลไม้ผักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในสวนเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ปลอดสารพิษ แต่ที่สำคัญเราต้องช่วยกันรักและดูแลนะครับ เพราะว่าประโยชน์ของชันโรงนั้นมีมากมายเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ต้นแบบนะฮะที่จังหวัดตราดที่มีการอนุรักษ์ชันโรงเอาไว้ เพื่อพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เพื่อผู้บริโภคครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ